ถ้าเราคบคนบุญ เราก็จะเป็นคนบุญ เพื่อน ไม่จำเป็นต้องมีมากหรอก แต่ขอให้มีคนหนึ่ง ที่เขาปรารถนาดีกับเรา หวังดีกับเรา โดยที่เขาไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทน นั่นแหละ คือมิตรแท้ ดังคำพระพุทธทาสท่านว่า อันเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยแต่คอยริษยา อันเพื่อนดีเพียงหนึ่ง ดูน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ขอเจริญพร
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดี มากมายยืนหยัดสู้ไหวแรง